อีกกรณีนี้ก็ไม่คาดคิดเช่นเดียวกันนะครับที่จังหวัดปราจีนบุรีมีจระเข้ตัวเขื่องเลยครับไปนอนขวางอยู่กลางป่าชาวบ้านเขาก็เลยต้องขอแรงนักข่าวแล้วก็ตำรวจค่อยๆใช้เชือกคล้องคอจนจับได้สำเร็จครับ ตัวนี้ครับคุณผู้ชมจระเข้ตัวใหญ่นะครับยาวประมาณสองเมตรนอนขวางอยู่ที่บริเวณกลางป่าเบญจพรรณซึ่งอยู่ห่างจากชุมชนที่ชาวบ้านเขาพักอาศัยนะครับแต่ชาวบ้านเขาไปเห็นครับก็เลยตัดสินใจ ขอให้นักข่าวกับตำรวจเนี่ยช่วยกันจับจระเข้หน่อยโดยใช้เชือกคล้องกับไม้ไผ่แล้วก็คล้องไปที่คอจระเข้ใช้เวลาประมาณสิบนาทีนะครับก็สามารถจับได้สำเร็จโดยพื้นที่ที่เกิดเหตุชาวบ้านเล่าว่าเมื่อก่อนเคยมีฟาร์มจระเข้นะแต่ว่าเลิกกิจการไปแล้วคาดว่าจระเข้ตัวนี้อาจจะมากับน้ำหลากใหญ่เมื่อหลายปีก่อนแล้วก็อาศัยอยู่ที่บ่อน้ำของชาวบ้านในละแวกนั้นนะครับ หลังจากนี้นะครับเจ้าหน้าที่จะนำจระเข้ไปไว้ที่ศูนย์เพาะพันธุ์ประมงอำเภอกบินบุรีเพื่อรอจะส่งไปยังศูนย์ประมงน้ำจืดบึงบรเพชรต่อไปครับ